สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาสรุปปฏิกิริยาของแอลกอฮอล์กัน อันนี้เป็นปฏิกิริยาทางเคมีของแอลกอฮอล์นะฮะ มาดูกันครับ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะจำจำแค่นั้นเองนะ นักเรียนมาดูนี่ครับ อ่ะ นี่เลย ถ้าเอาแอลกอฮอล์มาทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียม ไม่ว่าจะเป็นโลหะโซเดียมหรือพวกมูลหนึ่งหรือว่าจะเป็นโพแทสเซียมก็ได้นะครับไอ้เจ้า Na เนี่ยจะไปแทนที่ H ตรงนี้ เห็นไหมมาแทนที่ H แล้ว H ตัวนี้จะหลุดออกมากลายเป็นแก๊ส กลายเป็นแก๊สไฮโดรเจนนะครับ เสร็จแล้ว เส้นหนึ่งเสร็จแล้ว ปฏิกิริยาที่สองครับ เอาแอลกอฮอล์มาเจอกับพวกเบสแก่ เอาแอลกอฮอล์มาเจอกับพวกเบสแก่ มันไปหน้านิดเดียวเห็นไหมลูก มันไปหน้านิดเดียวแต่ย้อนกลับเยอะมาก ในทางทฤษฎีเนี่ยก็ถือว่ามันไม่เกิดปฏิกิริยาเลยด้วยซ้ำนะฮะ ในทางทฤษฎีเราก็บอกว่ามันไม่เกิดปฏิกิริยาเลยนะ ไม่เกิดปฏิกิริยาเลย เพราะมันย้อนกลับเนี่ยเยอะ ต่อไป สาม สามก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเอาแอลกอฮอล์ไปเจอกับกรดแก่ เอาแอลกอฮอล์ไปเจอกับกรดแก่ เดี๋ยว โอ เอช เนี่ยจะหลุด เดี๋ยว โอ เอช เนี่ยจะหลุด โอ เอช จะหลุด หลุดไปเป็นอะไร หลุดมารวมตัวกับ H ตรงนี้ แล้วกลายมาเป็นน้ำ แล้ว ซี แอล จะเข้าไปแทนที่ โอ เอช ทั้งหมดเลย ซี แอล จะเข้ามาแทนที่ โอ เอช ทั้งหมดเลย โอเคไหมครับ มันจะไม่มี O แล้ว O ก็หลุด ต่อไปอันที่สี่ครับ แอลกอฮอล์ไม่ทำปฏิกิริยากับพวกตระกูลคาร์บอเนต ตัวนี้เราเรียกว่าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต ไม่ทำครับ ไม่ทำ ไม่มี เนี่ยเสร็จแล้ว สมการมีแค่นี้ เดี๋ยวที่เหลือค่อยไปดูแบบฝึกหัด ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีอันไหนสำคัญบ้างใช่ไหม นี่อ่ะสำคัญมาก เอาที่สำคัญสำคัญนะ ที่ดอกจันไว้เลย สำคัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาต่อไปนั่นก็คือเป็นพวกปฏิกิริยาออกซิเดชัน เป็นพวกปฏิกิริยาออกซิเดชัน สำหรับปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ย นี่แหละ มันจะโอละเวงนิดหนึ่งหนูดูนะครับ มาดูตัวอย่างที่ ห้า กับ หก กันก่อน สำหรับตัวอย่างที่ตัวอย่างที่ ห้า กับ หก นี่นะครับ สำหรับปฏิกิริยานี้ฮะ สำหรับสี่ เอ่อ ห้า กับ หก เนี่ยเราเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะ ปิดไว้ก่อน ห้า หก เราเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชัน เอ่อ ห้า กับ หก ต่างกันยังไงลูก ห้า กับ หก แล้วเดี๋ยวมี เจ็ด ด้วย รู้สึกว่าตัวอย่างที่ ห้า เนี่ยก็คือตัวอย่างนี้ครับ จะเป็นแอลกอฮอล์แบบ primary จะเป็นแอลกอฮอล์แบบ primary ข้อ ห้า จะเป็นแอลกอฮอล์แบบ primary ข้อ หก จะเป็นแอลกอฮอล์แบบ secondary เป็น secondary นะครับผม กำลังจะบอกว่ากำลังจะบอกว่าสำหรับเอาข้อ หก ก่อน เอาข้อ หก ก่อน เอาข้อหกก่อนเนาะ นักเรียนดูข้อหกนะครับ ข้อหกเนี่ยไม่ว่าเราจะเอาอะไรมาออกซิไดซ์คือ ข้อหกไม่ถูกเอาพวกนี้มาออกซิไดซ์ เอาพวกนี้มาออกซิไดซ์มันจะได้คีโตน มันจะได้คีโตน เอาแอลกอฮอล์แบบแบบ secondary เอาแอลกอฮอล์แบบ secondary มาออกซิไดซ์ โดยสารเหล่านี้ มันจะได้คีโตน นะครับ สิ่งที่ได้คือเขาจะได้คีโตน นะลูกนะ มันจะมีปัญหาก็คือตัวข้อห้า ข้อห้าก็คือว่า ถ้านักเรียนใช้พวกนี้ ใช้พวกนี้ นี่ ข้อห้าถ้านักเรียนใช้พวกนี้นะ ไปออกซิไดซ์แอลกอฮอล์ primary สิ่งที่ได้คือมันเป็นตัวออกซิไดซ์ที่แรง มันเป็นตัวออกซิไดซ์ที่แรง นะครับ โดยเฉพาะตัวเนี้ย ตัวนี้ด่างทับทิมเนี่ยมันออกซิไดซ์ได้แรงมาก ออกซิไดซ์ได้แรงมาก ออกซิไดซ์ปุ๊บ เดี๋ยวตัวนี้นะ เดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น กรดอินทรีย์ ก็คือเติม double bond ตรงนี้ได้เลย เติม double bond ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาม หนึ่งในสามตัวนี้นะลูกนะ อือฮึ เดี๋ยวตัวตรงกลางจะมีปัญหานิดนึง แต่ไม่เป็นไรให้รู้ว่าออกซิไดซ์ด้วยด่างทับทิม ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น เนี่ยเติม double bond O ไปจะเป็นคาร์บอกซิลิก จะเป็น carboxylic acid นะครับ จะเป็น carboxylic acid แบบนี้ อือฮึ ทีนี้ ตำราบางเล่มเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าใช้ตัวนี้ไปออกซิไดซ์นะ ถ้าใช้ตัวนี้ไปออกซิไดซ์อันนี้เสร็จแล้วนะ ข้อห้าเสร็จแล้ว ข้อห้าเสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะพูดถึงต่อว่า ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ สารที่ได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นพวกเอ่อ พิริดิน พิริดินนะฮะ สมมุติครูเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ ถ้าครูเปลี่ยนตรงนี้ ไปเป็นพวกพิริดินตรงนี้ เป็นพิริดินแบบนี้ นะครับ ใช้สารที่ออกซิไดซ์ใหม่ปุ๊บ มันจะไม่ได้คาร์บอกซิลแล้ว เอ้ย มันจะไม่ได้คา คาร์บอกแล้วอะ carboxylic acid แล้ว มันจะกลายเป็นแอลดีไฮด์แทน มันจะกลายเป็นแอลดีไฮด์แทน เพราะฉะนั้นข้อห้าเนี่ยมันเป็นได้สองแบบ เป็นแอลดีไฮด์ก็ได้ ถ้าใช้ พี ซี ซี หรือเป็นคาร์บอกซิลิกก็ได้ ถ้าใช้ อี สาม ตัวนี้ นะฮะ ถ้าใช้ อี สาม ตัวนี้จะเป็นคาร์บอกซิลิก ถ้าใช้ อี นี่จะกลายเป็นแอลดีไฮด์หนูต้องดูดีๆว่าโจทย์เนี่ยเขาให้อะไรมานะครับ โจทย์เขาให้อะไรมา แต่ว่า อ่ะ เสร็จแล้วนะ ข้อห้าเสร็จแล้วนะ แต่ว่าหนังสือบางเล่มเนี่ย หนังสือบางเล่มเนี่ยมีปัญหาตรงนี้ลูก เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างอันนี้นะ หนังสือบางเล่มเนี่ย เขาใช้ตัวเนี้ยออกซิไดซ์ เขาใช้ตัวตรงกลางเนี่ย ตัวตรงกลางเนี่ยไปออกซิไดซ์ แล้วเขาบอกว่ามันได้เป็นแอลดีไฮด์ มันได้เป็นแอลดีไฮด์ ถ้าใช้ตัวตรงกลางเนี่ยไปออกซิไดซ์แล้วมันได้ตัวตรงกลางเป็นแอลดีไฮด์ นั่นหมายความว่า มันเริ่มหนังสือแม่งไม่เริ่มไม่ตรงกันละ เดี๋ยวครูอ้างอิงจากมหิดลนะฮะ เดี๋ยวครูจะอ้างอิงจากหนังสือ มหิดลนะลูก มหิดลเนี่ยก็คือเอาตัวเนี้ย ไปออกซิเดชัน ได้แอลดีไฮด์ แล้ว เอาตัวนี้ ด่างทับทิมไปออกซิไดซ์แล้วมันจะได้คาร์บอกซิลิก โอเคนะครับ อืม เรียบร้อย ปึ๊บ อ่ะ ติดเอาไว้ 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 แต่ถ้านักเรียนใช้สองตัวนี้ นักเรียนดูนะ นักเรียนใช้พวกนี้ มันจะกลายมาเป็นแอลดีไฮด์ โอเคนะ เดี๋ยวครูวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้น มันจะเป็นคาร์บอกซิลิกหรือแอลดีไฮด์ขึ้นอยู่กับว่าหนูใช้อะไร
เอาจริงๆตั้งแต่ได้สวมนะครับ
ขึ้นอยู่กับว่า หนูใช้อะไรนะครับ
ผมแอบประทับใจ Huawei Watch ทรี Series ตั้งแต่เรื่องของดีไซน์ เพราะว่าเป็นแบบดีไซน์ที่ดูแข็งแรง ในด้านสุขภาพ
เอา อือฮึ
Huawei Watch ทรี Series
สำหรับ alcohol
ช่วย
primary เอ้ย
ของคุณใน
secondary
ฟังก์ชันของการ
ไม่ว่าจะเอาอะไรมาเป็นตัวออก
รวมถึงการตรวจสอบ
นะฮะ มันก็จะได้คีโตน
หัวใจ
คีโตนเลย
ผมว่าการดูแลใส่ใจถึงขนาด
อืมฮึ
คนรู้ใจอย่างนี้คุ้มค่าครับ
ก็ไม่มีปัญหา นะครับ แล้วก็ โอ้ครูลืมเลย ถ้าเกิดมันได้คาร์บอกซิลิกนะ ข้อห้าน่ะ ถ้ามันได้คาร์บอกซิลิกเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่มันจะได้ขึ้นมาอีกก็คือได้ตะกอนแล้วก็ได้เบสตัวนี้มาด้วย ได้ตะกอนแล้วก็ได้เบสตัวนี้มาด้วยนะครับผม อ่ะ ถ้าอย่างนั้นต่อนะ เจ็ดครับ จะเป็น alcohol แบบ เห็นไหมอ่ะ ข้อเจ็ดนะครับ จะเป็น alcohol แบบ tertiary จะเป็น alcohol แบบ tertiary alcohol แบบ tertiary เนี่ย ไม่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันครับ ไม่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเพราะว่ามันเกิดได้ยากมาก ไม่ยากมากมปลายก็เออไม่ต้องเกิดแม่งเลย นะครับผม นอกจากนี้แล้วเนี่ย นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังมีปฏิกิริยาน่ารู้ของ alcohol อีก ปฏิกิริยาน่ารู้นั่นก็คือว่าอันนี้เลยครับ เป็นปฏิกิริยาน่ารู้ของ alcohol นั่นก็คือว่า นักเรียนดูตรงนี้นะฮะ alcohol เนี่ยไปเจอในสภาวะที่เป็นกรดแล้วก็อุณหภูมิสูงๆหน่อยเนี่ยจะกลายเป็นแอลคีน แล้วก็ได้น้ำมานะครับ เนี่ยนะ เป็นแอลคีนแล้วก็น้ำ และถ้าเป็นเอ่อ biomolecular ถ้ามี alcohol อยู่สองโมลไว้อย่างนั้นเถอะ แล้วเกิดในอุณหภูมิเอ่อสูงๆครูก็จำไม่ได้อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อในในในความเป็นกรด เติมไปปุ๊บมันจะได้อีเทอร์ อีเทอร์ ตรงนี้ก็จะเป็น ซี เอช สาม ตรงนี้ก็จะเป็น ซี เอช สาม อันนี้ก็คือน่ารู้ของ alcohol เพื่อได้ออกนะฮะ นี่ก็คือปฏิกิริยาของ alcohol ทั้งหมด ที่ม.ปลายควรจะต้องรู้เอาไว้นะครับผม ยังไม่พอแค่นั้น หนูเรียน alcohol แล้วเนี่ยมีญาตินักเรียนต้องเรียนญาติสนิทด้วยนักเรียนมีญาติสนิทที่ชื่อว่า alcohol ด้วย ญาติสนิทของ alcohol ชื่อว่าฟีนอลลูก เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ญาติสนิทของ alcohol ชื่อว่าฟีนอลครับ ญาติสนิทของ alcohol เรียกว่าชื่อว่าฟีนอลลูก มาดูกันว่าญาติเขาเป็นยังไง มาดูพี่ฟีนอล สวัสดีฟีนอล มาดูญาติเขานะครับ นี่เขาชื่อฟีนอล เขาชื่อฟีนอล ตัวนี้ก็จะเป็นวงเบนซีนเนาะ เป็นวงเบนซีน แล้วก็มี โอ เอช ติดเข้ามา เราเรียกว่าฟีนอล โอเคนะ เราเรียกว่าฟีนอล เป็นญาติ alcohol ว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าเกิดจะมาดูลักษณะของเขาเนี่ยนะฮะ อืม ฟีนอลครับ สามารถที่จะสร้างพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลเองได้ เนาะ สร้างพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลของมันเองได้ นะครับ เห็นชัดๆว่าบริเวณที่มีขั้วคือบริเวณตรงนี้ เขาเรียกว่ามีขั้วนะครับ มีตรงนี้มันมีขั้ว ถ้ามันมีขั้วแปลว่าอะไร ถ้ามันมีขั้วก็แปลว่ามันจะต้องละลายน้ำได้ แสดงว่ามันมีขั้ว แสดงว่ามันก็ต้องละลายน้ำได้ ถูกไหมล่ะ มีขั้วละลายน้ำได้ โอเค แล้วก็จะมีความเป็นกรดเบาๆ ความเป็นกรดเบาๆนะฮะ มีความเป็นกรดเบาๆ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายๆกับฟีนอลนั่นก็คือว่า ตัวนี้ เออเดี๋ยวก่อนไปพูดถึงตอนนั้น เอามาดูถึงตอนนี้มันว่า นักเรียนดูนะ ถ้าเกิดฟีนอลไปเป็นกิ่ง โดยที่มันเป็นกิ่งแบบนี้เราเรียกว่าฟีนิล อันนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องระวัง เดี๋ยวไปเจอในข้อสอบนะฮะ ถ้าเป็นเจอโซ่คาร์บอนสายยาวแล้วมีกิ่งจึกๆมาแบบนี้เราเรียกว่าฟีนิลนะฮะ เราอ่านว่าฟีนิล เจอบ่อยมาก ต่อไปนะครับ อีกอันนึงก็คือตัวนี้ เราบอกว่าไอ้เจ้าฟีนอลเนี่ยมันละลายน้ำได้บ้างเว้ย มันละลายน้ำได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ละลายเลยนะ ตัวนี้ไม่ละลายเลยนะ เพราะตัวเนี้ยคล้ายๆกับฟีนอลเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้มัน โอ เอช ตัวนี้มันเป็นเมทิล ตัวนี้เป็นกิ่งเมทิล ไม่มีขั้วครับ แล้วก็ไม่ละลายน้ำด้วย ให้ระวัง ให้ระวัง เพื่อจะเพลินๆ ครูเองบางทีก็เพลินเหมือนกันนะครับ บางทีก็เผลอเลอลืมเหมือนกัน ปฏิกิริยาของฟีนอลมีดังนี้ครับ นักเรียนม หก จะต้องจำให้ได้ ปฏิกิริยาของฟีนอลมีดังนี้นะครับ หนึ่งเลย เหมือน alcohol เลยครับ เอาฟีนอลมาเจอกับไอ้เจ้าเนี่ย เรียกว่าอะไรวะ โซเดียม โซเดียมจะไปแทนที่ H แล้ว H หลุด โซเดียมมาแทนที่ H H หลุดไปเป็นแก๊สไฮโดรเจนนะครับ ดูต่อครับ ไปเจอเบส เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นกรดอ่อน ไปเจอกับเบสได้ ไปเจอกับเบสได้ไม่มีปัญหานะ Na ไปแทนที่ H ครับ H หลุดมาเจอกับ โอ เอช เป็นน้ำครับแบบนี้ และถ้าเป็นเอาไอเนี่ย เอาไอไอนี่คืออะไรวะ ฟีฟีนอล ฟีนอลไปเจอกับพวกโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต ไม่เกิดปฏิกิริยา ไม่เกิดปฏิกิริยานะครับ อันนี้จะเหมือนคล้ายๆกับ alcohol เนาะ คล้ายๆกับ alcohol แต่ alcohol ไม่ทำกับเบสนี่ alcohol ตัวนี้ทำเหมือนกับ alcohol เปรียบเลย alcohol ไม่ทำกับเบสครับ แต่ฟีนอลเนี่ยเสือกทำ alcohol ไม่ทำกับตัวนี้ และฟีนิลก็ไม่ทำกับตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้สังเกตไว้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับปฏิกิริยาของ alcohol จบแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปเฉลยการบ้าน จะเป็นคลิปเฉลยการบ้านสำหรับนักเรียนโรงเรียนกาฬสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ